พี่คนหล่อ แตงโมเนี่ย ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
100
อุ๊ยถูกจังเลยอะค่ะ งั้นเอาลูกหนึ่ง
ได้ สุดหล่อ
พี่ แตงโมลูกเท่าไหร่หรอ
300
อืม300เลยเหรอ
ใช่ ลูกละ300
งั้นเดี๋ยวฉันให้แฟนฉันมาซื้อนะ แต่ว่าถ้าแฟนฉันมาซื้ออ่ะพี่ต้องบอกว่า500นะ
500เลยเหรอ
เอาน่าพี่ทำตามที่ฉันบอกนะ เดี๋ยวฉันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่
ลูกละ500เลยเหรอ
ที่รัก ที่รักอยากกินแตงโมไม่ใช่เหรอครับ เลือกเอาสิอยากได้ลูกไหน พี่ครับ แตงโมลูกละเท่าไหร่เหรอครับ
เออ ลูกละ500
โอเคครับ งั้นเลือกให้ผมลูกหนึ่งนะครับเอาลูกดีๆนะ
ได้ครับ นี่ครับแตงโม
นี่ครับ
ที่รักคะ เดี๋ยวคุณไปรอฉันข้างหน้าก่อนเลยนะคะ
ได้ครับ
ร้อยเนี้ยของฉัน ที่เหลือพี่เอาไปเลย
500วันนี้ทำไมมันโชคดีจัง
นี่ แตงโมนี่ผมไม่เอาแล้ว เมื่อกี้ผมจ่ายไป500เอาเงินผมคืนมา500
เอ้า ไหนบอกว่าซื้อให้แฟนไง
แฟนบ้าแฟนบออะไรล่ะเพิ่งเลิกกันไปเมื่อ2 นาทีนี่เอง ผมจ่ายเงินไป500ใช่ไหมเอาคืนมาเลย500จะ
นี่
ยึกยักอะไรล่ะ เอาคืนมาสิ พอดีเลย500ผมไปก่อนนะครับ
แตงโมของผม มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฮะ แตงโม แตงโมอะไรของคุณ
ก็ผมเพิ่งซื้อมาจากแผงทางนู้นน่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ดูสลิปในถุงสิ
ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณก็ดูในใบเสร็จสิมันมีชื่อผมอยู่
ฮะ พี่ช่วยไปส่งผมในเมืองหน่อยได้ไหมครับ ผมมีธุระด่วน เดี๋ยวผมให้ค่าเสียเวลา
ได้สิ ค่ารถ200
200เลยเหรอปกติผมไปแท็กซี่แค่180เองนะครับ
นี่พี่ นี่มันรถส่วนตัวนะไม่ใช่แท็กซี่ จะไปไม่ไป
ไป200ก็200นี่ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะมีธุระด่วน ก็คงไม่เสียค่ารถแพงขนาดนี้ นี่ครับ พี่ไปผมรีบ
เอ้า แล้วจะไปได้ไง คุณยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
จริงด้วย
เออนี่น้องชาย ว่าแต่มีธุระอะไรด่วนเหรอถึงได้รีบร้อนขนาดนี้อ่ะ
ผมไปกินข้าวที่ภัตตาคารในเมือง พอกินเสร็จ ผมลุกจากโต๊ะกลับบ้าน มันเลยทำให้ผมลืมไฟแช็กไว้ที่โต๊ะ ไฟแช็กของผม มันไม่ใช่ไฟแช็กธรรมดานะครับ แต่มันเป็นไฟแช็ก ที่ผมซื้อมาตั้ง18 บาท
แค่นี้เหรอ งั้น เอางี้ไหม อ่ะ ผมให้เงินคุณ20 บาท ไปซื้อไฟแช็กกันใหม่
เออ มันจะดีหรือครับพี่
ไม่ต้องเกรงใจนะ เราคนบ้านเดียวกัน มีอะไรก็ต้องช่วยกัน เอาสิ
ไปกลับ ก็ใช้เวลาไม่น้อย งั้น ผมขอบคุณพี่ชัยมากเลยครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไว้เจอกันน้องชาย
ครับงั้นผมไปก่อนนะครับ พี่ชาย พี่ชายไม่เปลี่ยนใจแน่นะ
เฮ้ย ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
เอ๊ะ มันไม่ใช่นะสิ
ไอ้อ้วนนี่ หรือว่ามันจะคิดได้แล้ววะ
เอ๊ะพี่ชาย ผมว่ามันแปลกๆมันมีอะไรไม่ถูกต้องอ่ะ
มันมีอะไรไม่ถูกต้องหรือน้องชาย
คือผมต้องทอนให้พี่อีก2 บาท มันถึงจะถูกต้องนะครับ
เออใช่ใช่ น้องต้องทอนให้พี่2 บาทแต่ไม่ต้องทอนเงินแค่2 บาทเองไม่เป็นไรหรอก
งั้น ขอบคุณพี่ชายมากเลยนะครับ พี่ชาย ผมว่ายังไงก็ไม่ถูกต้อง ค่ารถขากลับผมยังไม่ได้คิดให้พี่ชายเลย เกือบลืมไปแล้วเนี่ย เงินส่วนนี้ผมให้พี่ชายขาดทุนไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่ ไม่งั้นน้องก็ยังต้องติดอยู่ในเมืองใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิยังไงผมก็ต้องกลับมาที่นี่ นี่ครับค่ารถ ถ้างั้นผมไปซื้อไฟแช็กก่อนนะครับพี่ชาย
โอเคไว้เจอกันใหม่นะน้องชาย
มะพร้าวครับ มะพร้าวน้ำหอมสดๆจากสวนมาแล้วครับมะพร้าวครับ
เดี๋ยวก่อน
มะพร้าวน้ำหอมเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งตัดมาใหม่ๆจากสวนเลยนะครับ
ขายยังไงเหรอคะ
ลูกละ15 บาท
งั้นฉันเอาพวงหนึ่ง แต่ว่าฉันลืมเอาเงินมา เดี๋ยวฉันกลับมาให้นะ
ได้
ฉันก็เอาพวงหนึ่งเหมือนกัน เออ ฉันก็ลืมเอาเงินมาเดี๋ยวฉันกลับไปเอามาให้นะ
ครับ ผมรออยู่นี่นะ รีบๆมานะ
พี่อ้วนเอ้ย พี่โดนผู้หญิงสองคนนั้นหลอกแล้วไม่รู้ตัวเองเหรอ
หมายความว่าไงอ่ะ
โอ้ ยังมีหน้ามาถามอีก ผู้หญิงสองคนนั้นน่ะออกจากบ้าน ไม่เคยพกเงินแม้แต่บาทเดียว เขารู้ทั้งตำบลนะพี่
ตายโหงละ แล้วผมทำไงดีเนี่ย
พี่ บ้านผู้หญิงสองคนนั้นน่ะ อยู่ตรงปากซอยหน้าวัดนี่เอง พี่อ้วนรีบตามไปเลยเดี๋ยวผมเฝ้ารถให้
เอาจริงนะ เฝ้าดีๆนะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงพี่อ้วนรีบตามไปเลยเดี๋ยวผมเฝ้าให้พี่ เฝ้าให้กับผีดิ หวานเจี๊ยบ
เอ้าพี่
ฮะ
ไปไหนมา พวกฉันก็คิดว่าพี่ไม่เอาเงินแล้วหนีกลับบ้านไปซะละ
ผมก็ไปตามหาพวกคุณสองคนไง รถผมไปไหนแล้ว
ไม่รู้สิ ตอนเราสองคนมาก็ไม่เห็นแล้วนะ
เมื่อกี้ พี่หนวดคนนั้น ที่นั่งตกปลาอยู่ตรงนี้แกบอกว่าจะเฝ้ารถไว้ให้ผมอ่ะ
โหพี่ พี่ไปเชื่อไอ้พี่หนวดคนนั้นนะมันไม่ใช่คนดีหรอก
ฮะ
พี่ เวลาที่พี่จะไปไหนมาไหนอะนะ ต้องเอาสติมาด้วย ฉันว่านะ ต้องเป็นพี่หนวดคนนั้นแน่ๆเลยอะที่เอารถพี่ไป
ตายห่าละ อย่างนี้ ผมจะไปตามหาแกได้ที่ไหนอ่ะ
พี่ใจเย็นๆก่อน เอาอย่างนี้ไหมคือฉันน่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกับไอ้พี่หนวดนั่นและฉันก็มีเบอร์เขาด้วยนะแต่ฉันโทรให้ เฮ้ยฉันไม่ได้โทรศัพท์มา แกเอามาไหม
ฉันก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน ก็ฉันรีบไปเอาเงินมาให้พี่เขาเนี่ย
ทำไงดีเนี่ย
เอาโทรศัพท์ผมก็ได้ครับผมเอาไมค์
พี่ มันไม่ค่อยมีสัญญาณเลยอ่ะ งั้น เดี๋ยวฉันไปลองโทรตรงโน้นนะ
ได้ เอ๊ะ มันจะโทรได้ยังไง มันยังไม่รู้รหัสหน้าจอเลย
โถพี่ พี่ก็เอารหัสให้ฉันสิ ฉันไปบอกเพื่อนฉันเอง
ใช่เนาะ 723456
โอเคค่ะ
เอ๊ะ พวกมันสองคนจะวิ่งทำไมเนี่ย หรือว่าที่แท้ พวกมึงสามคนก็พวกเดียวกัน